คุณผู้ชมครับไปอีกเรื่องหนึ่งครับก่อนหน้านี้มีอุบัติเหตุเกิดขึ้นที่โครงการรถไฟฟ้าสายสีส้มนะครับมีคนงานหายตัวไปแล้วก็ตามหากันเยอะมากๆจนล่าสุดเนี่ยไปพบร่างของนายดาวนะครับคนงานที่พลัดตกลงไปในหลุมเสาเข็มเนี่ยนะฮะสามารถเจอแล้วหลังจากที่ค้นหามานานกว่า หก วันนะครับ หลังจากปฏิบัติการค้นหาอย่างต่อเนื่องเป็นวันที่ หก ในที่สุดทางเจ้าหน้าที่ก็พบร่างของนายสราวุธจันทสนครับหรือว่านายดาวอายุ สามสิบสาม ปีเป็นคนงานชาวศรีสะเกษที่พลัดตกลงไปในหลุมเสาเข็มลึก สิบเก้า เมตร ลึกมากนะครับบริเวณปากซอยหลานหลวง หก และ แปด ซึ่งเป็นพื้นที่ก่อสร้างรถไฟฟ้าสายสีส้มตั้งแต่ สิบเก้า พฤษภาคมที่ผ่านมา รายงานล่าสุดครับเมื่อเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาเมื่อวานนี้ทางกู้ภัยชุดปฏิบัติการ ยู เอส เอ อาร์ จากสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยกรุงเทพมหานครและเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูก็ร่วมกันค้นหาภายในหลุมเสาเข็มจนไปพบหนังศีรษะพร้อมกับเส้นผมที่มีลักษณะหลุดออกจากกะโหลกอยู่ในดินครับก็คาดว่าเป็นจุดที่ร่างของผู้เสียชีวิตอยู่แต่ในขณะนั้นเนี่ยเจอแค่นี้
อืม
ยังไม่พบส่วนอื่นของร่างกาย และความคืบหน้าต่อจากนั้นตอน หกโมงเย็นมีรายงานยืนยันว่าเจอร่างของนายดาวผู้เสียชีวิตแล้วโดยขณะนี้ผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายก็กำลังเป็นประธานในการประชุมร่วมกับเจ้าหน้าที่ทีมค้นหาทุกนายเพื่อวางแผนและเตรียมดำเนินการนำร่างของผู้เสียชีวิตขึ้นจากหลุมดังกล่าว ในเบื้องต้นครับเจ้าหน้าที่จะใช้รถเครนในการกู้ร่างผู้เสียชีวิตพร้อมกับเจ้าหน้าที่มูลนิธิร่วมกตัญญูที่เตรียมโรยตัวลงไปช่วยดึงร่างขึ้นมาจากหลุมเพื่อนำร่างขึ้นมาตรวจสอบและดำเนินการตามขั้นตอนจะเห็นว่าไม่ง่ายนะครับเพราะว่ามันมีโครงสร้างมีอะไรต่างๆเยอะ
เป็นปูน
เป็นปูนเป็นเหล็กเป็นอะไรเงี้ยเยอะมากการที่จะลงไปเอาร่างขึ้นมาเนี่ยยากมากๆครับ เจ้าหน้าที่ก็ได้มีการนำผ้าใบมาปิดโดยรอบที่เกิดเหตุไม่อนุญาตให้สื่อมวลชนถ่ายภาพด้านในนะครับให้ยืนสังเกตการอยู่ฝั่งตรงข้ามจุดเกิดเหตุเท่านั้น เบื้องต้นครับจึงประสานแพทย์เวรนิติเวชคณะแพทยศาสตร์วชิรพยาบาลและทางเจ้าหน้าที่กองพิสูจน์หลักฐานร่วมตรวจสอบก่อนที่จะนำส่งไปชันสูตรที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจต่อไปครับ นี่ก็นับว่าเป็นอีกหนึ่งภารกิจที่เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการกู้ร่างยาวนาน
ค่ะ
กว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ชั่วโมงหรือว่า หก วันครับ ด้านคุณวิทยาพันธ์มงคลรองผู้ว่าการปฏิบัติการรักษาการแทนผู้ว่าการการรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทย เปิดเผยครับบอกว่าจากเหตุการณ์ในครั้งนี้ซึ่งกรุงเทพมหานครได้ตั้งศูนย์บัญชาการช่วยเหลือโดยมีผู้อำนวยการเขตป้อมปราบศัตรูพ่ายเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์พร้อมด้วยสำนักป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยอาสากู้ภัยบริษัทผู้รับเหมาก่อสร้างก็เร่งให้ความช่วยเหลืออย่างเต็มที่จนในที่สุดเนี่ยพบร่างของคนงานที่ประสบภัยครับตอนหนึ่งทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ของวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมในเวลา เกือบ ตีเที่ยงคืนเจ็ดนาทีของยี่สิบห้าเนี่ยสามารถกู้ร่างขึ้นมาได้
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนเจอเนี่ยเจอทุ่มครึ่งกว่าจะกู้ร่างสำเร็จเนี่ยเที่ยงคืน
เมื่อคืนนี้
ใช้เวลานานครับ
ค่ะ
ทางรฟม.ขอแสดงความเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นและขอแสดงความห่วงใยแก่ครอบครัวผู้เสียชีวิตและก็ได้สั่งการให้ที่ปรึกษาและผู้รับจ้างดูแลเยียวยาอย่างเหมาะสมนะครับก็ต้องขอบคุณทุกหน่วยงานรวมถึงประชาชนที่อยู่ในพื้นที่ใกล้เคียงที่ให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่การติดตามค้นหาร่างผู้เสียชีวิตก็มีอุปสรรคค่อนข้างเยอะครับเนื่องจากพื้นที่จำกัด
อืม
ทำให้ค้นหาต้องใช้ความระมัดระวังและก็ต้องมีความปลอดภัยกับเจ้าหน้าที่ที่ค้นหาด้วย
เพราะว่าพอจะลงไปทีจะลงไปทีพายชีทที่ที่เสียบเอาไว้บางทีเนี่ยมันก็ดินมันก็อ่อนก็อะไรนะ
อืม ใช่ครับเพราะในบางครั้งเนี่ยหลายครั้งที่เป็นการกู้ภัยแต่ว่าคนที่ไปกู้เองเนี่ยก็ประสบเหตุ
จะอันตราย ใช่
อุบัติเหตุหรือว่าเสียชีวิตก็มีเหมือนกัน
ก็ต้องทำอย่างรอบคอบรัดกุมที่สุด
ใช่ครับ
นะคะ